สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ พบกับยายศรีคนสวนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ยายศรีพามาที่สวนผักเนาะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันดีกว่าเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ปลูกผักสลัดหน้าฝนเราเจออะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาสำรวจเนาะ เจอโรคค่ะ โรคใบจุดใบด่าง เยอะมากนะคะ แล้วก็เชื้อราในช่วงหน้าฝนค่ะ ปัญหาจะเยอะ โรคพวกนี้มันจะมากับพวกน้ำฝน มันจะมากับพวกแมลงนะคะ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันเลยค่ะ แปลงนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายศรีพาสำรวจกันเลยว่าผักของยายศรีเนี่ย เราปลูกเป็นอินทรีย์เนาะ เราไม่มีสารอะไรใส่ช่วยเลยเนาะ ก็คือปล่อยตามธรรมชาติของเขาไปเลยค่ะเนาะ โต๊ะนี้นะคะ เราจะให้ดูว่าเจอพวกราบ้างไหม ราก็จะมีพวกราใบจุดใบเหลืองค่ะเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ มายายศรีพาดูเนาะว่ามันมีโรคใบจุดโรคใบเหลือง นี่ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือว่าถือว่าปกติค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้คือใบล่างใบแก่ของเขาเราก็เด็ดทิ้งไปค่ะ ไม่ถือว่าเป็นโรคค่ะแบบนี้เนาะ นี่ค่ะโต๊ะนี้เดี๋ยวให้ดูกันเนาะ สวยๆค่ะ สวยทุกต้นแล้วค่ะเนาะ ไม่เจอในเรื่องของราค่ะเนาะ แล้วก็โรคใบจุดใบเหลืองอะไรเลยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้น้องคอส 21 วันนะคะ แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้ไม่เจอค่ะทุกคนเนาะ ถ้าเจอนะคะ ถ้ามี1ต้น2ต้นเนี่ย มันจะแพร่ระบาดเต็มแปลงเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ1ต้น2ต้นเนี่ยก็คือต้องรีบจัดการค่ะเนาะ นี่ค่ะ โต๊ะนี้ไม่เจอค่ะ โรคใบจุดใบเหลืองนะคะ มันก็จะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเราเจอหรือว่าถ้าเราเห็นเนาะ เราก็ต้องรีบจัดการค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่มีนะคะ ถือว่าใบเหลืองที่มันเป็นใบล่างสุดเนาะก็คือเป็นเรื่องปกติค่ะ จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นี่ค่ะ ก็พยายามสำรวจในเรื่องของใบจุดด้วย แล้วก็แมลงด้วยค่ะ ตอนเช้าๆเนาะ ถ้ามีเป็นพวกแมลงหนอนเนี่ย เรามาดูตอนเช้าเราจะเห็นเลย เพราะว่ามันจะมีการทิ้งรอยเอาไว้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ทุกเช้ายายศรีก็จะมาดูแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่ค่อยเจอค่ะ จะไม่ค่อยเจอในเรื่องของแมลงหนอนโต๊ะนี้นะคะ สำหรับโต๊ะนี้เนาะ นี่ค่ะ คอสอายุ 21 วันค่ะ ทุกคน นี่ก็จะได้หน้าตาคอสประมาณนี้เลยเนาะ น้องยังไม่หมดโตนะคะ ผักสลัดนะคะ ช่วงที่โตเร็วที่สุดเลยนะ ให้ดูช่วงประมาณ 25 วัน พอ 25 วันปุ๊บเนี่ย 25 30 35 เขาจะโตเร็วมาก เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงมาก อันนี้คือเข้า 21 วันเนาะ น้องก็จะเริ่มห่อค่ะ จะเริ่มห่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอถึง 25 วันปุ๊บเนี่ย นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มห่อเป็นช่อนะคะ สวยนะ ดอก จริงๆ ผักสลัดคอสห่อเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นดอกเหมือนดอกบัวสวยมากเลยค่ะทุกคนเนาะ ถ้าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ คอสมันห่อได้ด้วยนี่ ก็รอดูค่ะ นี่แหละประมาณ 35 วันค่ะ เขาก็จะเริ่มห่อเป็นลูกสวยแล้วเนาะ สวยค่ะ สวยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็นำภาพผักสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ สนใจปลูกนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ค่ะเนาะ หรือจะ inbox ไปที่ Facebook ก็ได้ค่ะเนาะ ของเพจของยายศรีคนสวนเหมือนเดิมค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ให้การติดตามจ้า